สวัสดีครับ มาตรวจสอบสภาพลมฟ้าอากาศที่อังกฤษประจำสัปดาห์นี้กันครับกับ Epl จับมือกาพยากรณ์ วันนี้เสนอตอนปฐมบทของนักสู้ ช่วง 6 โมงเย็นวันเสาร์ที่แมนเชสเตอร์อากาศขมุกขมัวฟ้าครึ้มอาจมีฝนและเกิดฟ้าผ่าได้ ใครใจร้อนมีธุระ หรือมีเหตุจำเป็นต้องไปจริง ระวังถนนลื่นหน้าหงายหาว่าผมไม่เตือนนะครับ ช่วง 3 ทุ่มวันเสาร์ที่เชลซี อากาศปลอดโปร่งฟ้าเปิดสามารถเห็นดาวชัดเจน ติดดอกจันไว้ได้เลยครับ ชัวร์มากถ้ามาไวบอกเลยว่าไปยาวๆ แต่คาดว่ามีผู้เดินทางมาลอนดอนแน่นขนาดครับโปรดเช็คอุณหภูมิเรื่อยๆ คาดว่าเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา 3 ทุ่มที่เลสเตอร์ขอยกให้เป็นอีกหนึ่งเมืองน่าเที่ยวนะครับ ลมนิ่งอากาศดีแม้ครึ่งวันแรกจะเหนื่อยๆแต่มองเต็มวันแล้ว ลมเย็นพัดเข้าบ้านชัวร์เปิดหน้าต่างรอรับได้เลย ไม่มีเซอร์ไพรส์หนักแน่นอน ไปกันที่อีสต์แองเกียทางตะวันออกของอังกฤษเมืองนอริชช่วง 5 ทุ่มนะครับ เตรียมรับมือกับพายุลูกใหญ่ที่วิ่งเข้าซัด ฝนฟ้าคะนองกระจายทั่วเมือง พายุลูกนี้พัดมาจากลิเวอร์พูลด้วยความเร็วลม 200 ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเดินทางมาจากฝั่งเดียวกับพายุปลอดภัย 100%ครับผมสำหรับผู้คิดจะปลูกผักทำสวนที่นอริชขอให้นึกดีๆนะครับน้ำท่วมตั้งแต่ต้นฤดูกาลอาจจะเลิกกิจการก่อนคริสต์มาสก็เป็นได้ครับ ส่วนที่อื่นๆนั้นก็มีเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้ครับ กัดฟันยืนกลางร่มท้าทายพอได้อยู่ ที่เบอร์ลี่ช่วงค่ำวันเสาร์อากาศนิ่งๆ เดาใจยากครับ อีกฝั่งของแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์อย่างเอฟเวอร์ตันเปิดฤดูกาลทีไรไปแวะชมได้ตลอดครับ แต่ลมจากเซาท์แฮมป์ตันนั้นบอกเลยว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผม ไปกันที่เมืองบนแม่น้ำโคมอย่างวัตฟอร์ดครับเป็นอีกที่ที่อากาศอึมครึมเดาใจยากไม่จำเป็นมากอย่าไปยุ่งเลยครับผม มากันที่วันอาทิตย์ที่ตอนเหนืออย่างนิวคาสเซิลช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับ เมฆฝนเวสต์แฮมมาจากลอนดอนแบบปรอยๆนะครับ อาจจะเปียกครึ่งตัวได้ ถ้าวันเสาร์มาดี คู่นี้ข้ามไปเลยครับผม 5 ทุ่มที่ลอนดอนครับ จะนอนอยู่เล้าไก่ไม่แนะนำนะครับ ผู้มาเยือนและแชมป์เก่าอย่างซิตี้น่าจะอึดอัดมาจากคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแน่ๆ หอบลูกเห็บมาเต็มฟาดเต็มแรงนะครับผม ชาวสวนชาวไร่อย่าได้กัดฟันคาดน้ำท่วมฉับพลันได้ไม่ยากครับผมยังไงก็ฝากนักท่องเที่ยวเช็คอากาศให้มั่นใจก่อนเดินทางไม่ไหวไม่ชัวร์อย่าฝืนนะครับ และนี่คือ Epl จับมือกาพยากรณ์สวัสดีครับ